อืม คลิปเนี้ยจะมาตอบหลายๆคนจริงๆนะ มีหลายคนทักมาถามพี่นุชแบบเยอะมากว่าแบบ พี่นุชเก่งจังเลย พี่นุชทำได้ยังไง พี่นุชลืมเขาได้ยังไง เอาจริงๆนะ คลิปเนี้ยบอกหมดเลยนะ มันไม่ได้ลืมได้นะเธอ คือพี่นุชอยากจะบอกว่า มันไม่ได้มีใครที่จะลืมใครได้จริงๆ นึกออกไหม ถามว่าทุกวันเนี้ยยังคิดถึงอยู่ไหม ก็ยังคิดถึงนะคะ ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆ วันดีๆ ที่เอ่อเราอาจจะเคยทำด้วยกัน วันที่เรามีความสุขกัน วันที่เรามีความลำบาก มีความทุกข์อยู่ด้วยกัน มันมีหมดแหละ ซึ่งทุกคนพี่นุชก็เชื่อว่ามี มีโมเมนต์นั้นหมด แต่ณตอนเนี้ยถามว่ามันคิดถึง คิดถึง แต่เราก็ไม่ได้โหยหาในการที่เราจะไปยืนจุดนั้น หรือเราอาจจะไม่ได้โหยหาที่เราจะต้องได้รับเขากลับมา เพราะว่าเอาจริงๆ ณตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่ถูกไหม พี่นุชเชื่อนะ หลายๆคนก็อาจจะตกอยู่ในสภาพนี้เหมือนกัน ซึ่งณตอนนั้นอะถามว่าทุกข์ไหม เราต้องการใครสักคนที่เป็นเหมือนเราหรือรับฟังเรา ซึ่งจริงๆอะมันไม่มีหรอกนะ ไอ้คนที่เป็นโลกใบที่สองที่จะสามารถไปคุยกับคนนู้นคนนี้ได้ ทุกคนเขาว่าเราหมดแหละ ถูกปะ มันก็คือสถานะเมียน้อยดีๆนี่เอง พี่นุชเลยแบบ เอ้ย นึกขึ้นมาได้ เราเป็นแม่ค้าออนไลน์นี่หว่า และอย่างเราขายสมุนไพรผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราก็แบบ เออ เอามาแชร์ตรงนี้กันดีกว่า แล้วก็พี่นุชก็เหมือนว่า อ่า อยาก อยากเปิดโลก อยากรับฟัง อยากเป็นกำลังใจ หนึ่งกำลังใจให้คนที่เคยเป็นเหมือนกัน หรือว่าตอนนี้กำลังประสบปัญหาแบบนี้อยู่ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก อย่างน้อยๆ พี่นุชก็ยังเป็นที่รับฟัง เป็นคนที่เหมือน เหมือนพวกเธอ เหมือนพวกคุณ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆ เราก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มเดียวกันที่ความรู้สึก เฮ้ย แม่งเหมือนกูเลย กูเคยเป็นแบบเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่นุชก็เลยแบบนึกออกมา ก็เลยจะมาบอกว่า คิดถึงได้ คิดถึงไปเลยนะคะ อยากส่อง อยากอะไร ทำไปเถอะ แต่พี่นุชอะแค่คิดถึง ไม่ได้ส่องมานานมาก เพราะว่าณจุดเนี้ย เรา เราอยู่ของเราได้แล้ว เรามีความสุขของเราแบบนี้ กับการที่เรารักตัวเอง ใครนะคะที่ไม่อยากคิดอะไรมากๆ ก็ออกกำลังกาย หาอะไรทำ สวดมนต์ก็ได้เนาะ หรือว่าฟังเพลงที่มันเป็นแดนๆ ออกไปเที่ยวกับเพื่อน แต่พี่นุชอะ พี่นุชจะเน้นพวกเนี่ยทำคลิปขายของ ออกกำลังกายมากกว่า ลองกันดูเนาะ